คูณ10มา500 บาทคุณผู้ชมแต่ว่า Y 3ตัวสวยมากๆมา 3,000 กับอีก100 บาทคุณผู้ชมสวยๆเลยสวยๆเลยครับคุณผู้ชมอุ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับ
老板，让我吃一个吧。
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์2นะครับของค่ายสล็อต pg นะครับสำหรับเกมนี้นะครับวันนี้ผมดูโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับหรือว่าสูตรนะครับอยู่ที่ 97% เลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับอ๋อแล้วก็ก่อนจะไปรับชมนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับสามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับสามารถแอดเข้ามาเป็นครอบครัว บอย แอนด์เดอะแก๊ง ด้วยกันได้นะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะรับโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับหรือว่าสูตรนะครับไปใช้ฟรีๆนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับเพื่อรับสูตรฟรีๆจากผมไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะมาจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่านะคุณผู้ชมวันนี้ทุนอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ มาโอเคจังหวะนี้30 บาทคุณผู้ชมคูณ2ไม่เข้านะครับน่าเสียดายมากๆยังไงครับเนี่ยผมปั่นไปประมาณ600กว่าบาทแล้วนะคุณผู้ชมยังไม่มีทีท่าว่าจะเข้าแบบหนักๆเลยนะครับ มาเอาหน่อยดิโอ้โหคุณผู้ชมเหลือ200แล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้วาย1ตัวคุณผู้ชมที่คูณ2มาไหมมา85 บาทโอเคครับคูณ3โอ้โหคุณผู้ชมคูณ3ไม่เข้านะครับ อ่ะไปลุยต่อครับ25 บาทคุณผู้ชมคูณ2โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอเค25 บาทนะครับ คูณ2ไม่เข้าคุณผู้ชมเปลี่ยนไปที่25 บาทถ้วนๆโอเค65 บาทจังหวะนี้คูณ2คูณ2ไม่เข้าคุณผู้ชมเปลี่ยนไป65 บาทนะครับเบามากๆตอนนี้ถือว่ายังเบาอยู่นะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ลุ้นเข้า free game เหลือโอกาส2ช่อง2ช่องแบบนี้สวยๆคุณผู้ชมเข้า free game แล้วนะครับถือว่าแจ๋วอยู่คุณผู้ชม โอเคสวยมากๆคุณผู้ชม โคตรเอาโคตรเอาผมบอกเลยมา free spin บอลของเราไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชม โอเคจังหวะนี้25 บาทนะคุณผู้ชมวาย1ตัวมาอีก60 บาทนะครับคูณ6มาอีก360 บาทพร้อมกับวาย2ตัวคูณ10มา 1,000 กับอีก100 บาทคุณผู้ชมแจ๋วอยู่โอ้ยสวยจัดๆครับ big win ไปคุณผู้ชม โอเคโอเคสวยๆเลยครับถือว่าเปิดหัวได้ดีนะครับคุณผู้ชม big win ไป 1,500 กับอีก45 บาทนะครับ สวยๆครับสวยๆโอเคลุยกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมโอกาสเหลือ8ครั้งนะครับ โอเค15 บาท Y 1ตัวที่คูณ4มา280 Y 1ตัวที่คูณ6ว่าไงครับโอ้โห น่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม ไม่เข้านะครับอ่ะไปลุยกันต่อดีกว่า โอ้โหมาหน่อยครับมาหน่อย โอ้โหคุณผู้ชมเหลือ4ครั้งแล้วครับ เหลือ3ครั้งแล้วยังไงมาหน่อยโอเคจังหวะนี้10 บาทคุณผู้ชม Y 1ตัวโอ้โห10 บาทถ้วนๆเลยครับเบามากคุณผู้ชม เอาหน่อยครับเหลือ2ครั้งแล้วโอเคครับ80 บาท Y 2ตัวมา790 บาท Y 3ตัวคูณ6คูณ6โอ้โหคุณผู้ชมคูณ6ไม่มานะครับแถม scatter มา2ตัวอีกน่าเสียดายมากๆอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้โห last free spin แล้วคุณผู้ชม last free spin 30 บาท Y 2ตัวคูณ4มา280 บาทนะครับ Y 1ตัวที่คูณ6มา195 บาทคูณ10มาน้อยคูณ10มา500 บาทคุณผู้ชมแต่ว่า Y 3ตัวสวยมากๆมา 3,000 กับอีก100 บาทคุณผู้ชมสวยๆเลยสวยๆเลยครับคุณผู้ชมโอ้ยแจ่มจัดๆเลยครับผมคุณผู้ชม big win ไปโอ้โห 3,100 ครับ มาดอกสุดท้ายเน้นๆนะคุณผู้ชม mega win ไปนะครับตอนนี้ สวยๆครับสวยๆ แจ่มแจ่มมา super mega win แล้วคุณผู้ชม โอ้ยโคตรเอาผมบอกเลยใครอยากได้สูตรนะครับ หรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์นะครับแล้วก็ส่งหลักฐานมาได้ที่ @084wghqq ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู total win กันดีกว่าคุณผู้ชม 6,800 กับอีก 25 บาทนะคุณผู้ชม โอเค 6,800 กับอีก 25 บาทนะครับโอเคสวยๆ โอเคครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ อยากเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับแอดมาได้ที่ @084wghqq นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ